สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์แม่ครูมีการบ้านให้ลูกๆป.2 ฝึกอ่านนะคะ วิชาภาษาไทย ชุดภาษาพาที บทที่ 4 เรื่องกลัวทำไม แล้วแม่ครูก็มีแบบฝึกหัดให้ลูกๆทำด้วยนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ตามคลิปวิดีโอนะคะ
4 กลัวทำไม รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ชื่อ กาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน้น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา แมลง คำนี้นะครับ อ่านว่ามะแลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน คำนี้นะครับ อ่านว่าอธิษฐาน กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพ หัน ไป ตะโกนบอกควานช้างคนอื่นอื่น คืนนี้ เราจะ พัก กันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนี ฝนไม่ ทัน ภูผา น้ำใส หันมามอง ใบ โบกใบ บัวที่วิ่งตามพลายมะ ปิน มาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคน ได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อ เพื่อนรัก เพื่อเป็น กำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุด กำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจ เพื่อนช้าง จึงไม่ได้ มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะ ปินยืนนิ่งอยู่กับ ที่ น้ำใส ตกใจ ร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุด ไฟ ก่อนค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไร ไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใส ลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้ แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้าง ใบโบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบน เพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่ แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดมืดก็กลัวไว้ก่อนล่ะ เป็นไงเด็กเด็กหายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชรอากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมาพอก่อไฟ อากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาตรงซอกหินใกล้ที่นอน ก็วางใบ ตะไคร้หอมสุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใส สบตากัน อมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม